เอาละพีซีเบรกเกตวันนี้โคร์คลับกันมาอีกแล้วละนะสำหรับรายการ OPZ TV
เอาล่ะพี่ซีดเบเกตตอนนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม SCP ซี บี Multiplayer Reborn ก็เป็นเกมที่ <laughs> ชื่อว่ายาวมากเลยเป็นเกมฟรีนะทุกคนแต่ว่ามันสามารถไม่สามารถสร้างห้องได้นะเราก็เลยมาอยู่กันในห้องรัสเซียปีสองร้อยก็เป็น SCP ที่เพิ่งมาใหม่เลยรู้สึกว่าจะน่ากลัวมากเลยมีระบบกระพริบตาด้วยแหละระวังนะมันเอาจริงเลยแหละเห็นไปดูตัวอย่างมาแล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ย
เราต้องไปหาคีย์การ์ดก่อนปะ
โอ้นี่เป้าห้องนี้เป้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออมันเปิดแล้วเออ
โอ้มันต้อนรับพวกกูเลยอ่ะ เอาระวังนะ ตายไปไม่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 ได้อยู่กับเพื่อนนะพี่
เฮ้ยแผนผังแมปมันคุ้นๆมากเลยเหมือนเราเคยเล่นอ่ะ
<laughs>
ก็ SCP มันก็เหมือนเหมือนกันทั้งนั้นแหละตำนานไอ้
ใช่
อ๋อ
ตำนาน SCP เอ้ยห้องนี้มันตัวกระพริบตานี่จะเข้าไปจริงเหรอเราตายนะเว้ย
สามเจ็ดประตูเปิดอยู่แล้วอ่ะ
อ่าก็ต้องเข้าไปดู
มันหลุดออกไปแล้วอะดิเอ้ยเรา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 ต้องเราต้องนัดกันกระพริบตาป่ะเนี่ย
มันหายไปไหนแล้วไม่รู้
มันกระพริบตาเองปะ
กด spacebar ได้
จะเป็น มันก็ spacebar ได้แบบบังคับ reset น่าจะให้เดินลงเพราะมันเปิดแล้วอะ
เนี่ย map แม่งเหมือนกันเลยเหมือนกับเกมที่เราเคยเล่นน่ะ
ใช่อันเดียวกันเลย
แต่ว่ามันดูเร้าใจกว่าโอ้
เสียงอะไรอะ
เฮ้ย อะไรอ่ะกูเจออะไรไม่รู้ เฮ้ยจอก็เบลอร์
อะไรอ่ะ โดนโดน SCP เปล่า SCP เศษผงเปล่า
ผมรู้สึกมันมีอะไรบางอย่างกำลังตามผมมันขึ้น
เออว่ะเชี่ย
มันบอกว่ามันรู้สึกเหมือนมันยังอยู่ในห้องนี้กับฉันอยู่เลย
แล้วพี่พีไปไหนแล้วอ่ะ อ้าว
อ๋อ พวกมึงอยู่ไหนอ่ะ พวกมึง
<laughs>
คลาสสิก
กูกูกูออกไปกูออกไปไม่ได้เอากูพูดจริง
อะไรอ่ะ
กูกูโดนจับมาอยู่คนเดียวอ่ะ
เอาโดนมามึงไม่ใช่หลุดเซิร์ฟเหรอ
ไหนอะ
ไม่ได้หลุด
อ๋อมันมันบังหน้าประตูพี่พีอยู่เมื่อกี้ ผมเดินไปชนมัน
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่กูกูไม่ได้กลัวพวกมึงก็เนี่ยแต่พวกมึงอยู่ไหนเฮ้ยจอกูกำลังเบลอ
พวกกูอยู่ในห้องอยู่ในห้องเหล็กอ่ะมันมันคือ
มันอยู่หน้า
SCP อะไรไปเกตตัวนั้นอ่ะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่มันล่องหน
กูเดินตามไปเรื่อยๆอ่ะ
โลกกำลังมืดพวกมึงกลับมาห้องเดิมได้ไหมอ่ะ
กลับมาห้องเดิมได้ไหมเอาไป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 
กูเห็นภาพหลอน
ไปห้องเดิม ตอนนี้ตาผมกระพริบไวมากเลยเพราะว่ามัน
มันกลัวเหรอ
มันกลัวหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ไหนใครวิ่งอะไรใครวิ่งไปไหนอ่ะนั่นพวกมึงเหรอใครจอยเข้ามา
นี่ใครอ่ะ
นี่ใครอะ
คนรัสเซีย
เขาเขาวิ่งไปอย่างเร็วเลย
ออกมาดิพี่พี
กูพูดจริงเนี่ยมันออกไปไม่ได้
มัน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 มีตัวอยู่งั้นใช่มีตัวอยู่งั้น
ไหนกูไม่เห็นอะไรเลย
เรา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 มองไม่เห็นพี่มันเป็นตัวล่องหนเลย
กูก็มองไม่เห็นมันแย่แล้
แต่มันดักพี่อยู่มันดักพี่พีอยู่
ว โดนบันนึก ต้องรอมันไปใช่ไหม
มันไม่ไปอะดิมันปิดมันดักอยู่ตรงประตูเนี่ย
โอ้ย
ออก ออกเข้าใหม่ไหมล่ะครับแบบวิ่งมาผมว่าไวอะ
เออเอาออกเลย
ไวกว่า
เอ้ยกูเบลอ
เอออะไรอะไรกูโดนแล้วนั่นแหละ
อ๋อมันส่งชื่อให้กูไปเกตเราต้องรีบไปจากห้องนี้
รอพี่พีก็
มันคือ เอส ซี พี อะไรอ่ะ
มันคือ เอส ซี พี ตามเบลอ
เอส ซี พี ล่องหน
จะพี่ตามเบอร์
แม่ง เอส ซี พี ประตูออกจริง ไม่มีไม่มีประตูก็ออกไม่ได้ด้วย
Five minutes later.
เดี๋ยวเข้ามาอยู่แถวนี้เดี๋ยวมันจะบังประตูอีกรอบแล้ว
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่เฮ้ยกูเดินไปไม่ได้เฮ้ย
ไม่ไม่
มันมันมันเดินเบียดมามันเดินเบียดมา
ปิดประตูปิดประตูไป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 
เร็วเข้าก่อนมันจะบังประตูอีกรอบ
แม่งมันเดินเบียดมาโคตรเหี้ยเลย
ระวังนะอย่าเหยียบไปนี่ไม่รู้คืออะไร
เยี่ยม
เหยียบเลย
อ่า ระวัง
ลบลู
ต้องการคีย์การ์ดแล้วไม่มีคีย์การ์ดเลยอยากได้คีย์การ์ด
นั่นดิไอ้ศพทหารนั่นก็ไม่มีอ่ะ
ใช่ไม่มีเลย
เฮ้ยวาบเฮ้ยวาบ
อ้าวโดนว้าวกันหมดเลย
อะไรอ่ะ
เอ้าไม่ไม่ใช่ปิงเหรอเมื่อกี้ เอส ซี พี หรอกเหรอ
อ้าวพวกมึงโดนอยู่ในจิตใจอ้าวกูหลุดเซิร์ฟ
ไม่ใช่ เอส ซี พี เหรอ
เออมันหลุดเซิร์ฟอ่ะไม่ใช่ เอส ซี พี
เอส ซี พี หลุดเซิร์ฟ
เอส ซี พี หลุดเซิร์ฟเอาเซิร์ฟระเบิดหายไปเลย เหลือแค่โชว์
ไอ้เหี้ยหน้าตามึงเหมือนตัวจริงเลยอ่ะไปแล้วอ่ะโอ้ยเป็นไงตัวนี้คือสี่สองเจ็ดเอ้ย เอส ซี พี ถังไอ้เหี้ย
เปิดไม่ได้มันไม่มีคีย์การ์ดเฮ้ยปืนมันคลังแสงมัน
เออว่ะเชี่ย
โอ้
โอ้ไปไปแกโดน
ไม่รู้
เอส ซี พี ดึงดูด
ตายเลยเหรอ
อ๋อ น่าน่าโดนหลุดโดดเข้าแล้วก็ไปเรียกประตู
เฮ้ย แล้วมึงขึ้นมากลายเป็นซอมบี้อ่ะกูลายต่อไปสินะ
ป
ขอโทษพี่นี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวกูไปหาพวกมึงเอ้า แล้วกูอยู่ในอีกกูอยู่ในอีกมิตินึงอ่ะคืออะไร
ทำไมเสียงเพลงน่ากลัวจังวะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
No Man's Land ลองเลือกไอ้นี่ลองเลือกประตูสักประตูหนึ่งมันจะเจอเป็นประตูหนึ่งเป็นทางที่ถูกต้องที่เหลือเป็นทางที่ผิด
โอ้กูไปทางที่ผิดแน่เลย
นะตัดแล้วของพี่บูม
อ้าวกูหลังชนฝามึงเข้ามาดิไอสัตว์เอ้ยโอ้มันบังคับกูเงยหน้าด้วยอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอยู่ข้างหลังพี่บูม
ว้าไอ้เหี้ยจับตะแกตัด
โดนอะไรอ่ะกูตาย
เอาไปเลย
เขาโดนเขาโดนคนเดียวกันเลยเขาโดนดึงมามิติเหมือนกัน
อ้าว มึงก็โดนเหมือนกูอ่ะนี่หัวสั่นเลย
<laughs> พี่ดึง
เอาเหรอกูโดนดึงมาเหรอ
ใช่พี่โดนดึงเข้ามิติ
มุมกูโคตรยาววันนี้มีแต่ศพอยู่ข้างล่างเห็นไหม
เลือกสักประตูพี่เร็วเข้าก่อนที่มันจะชนพี่เลือกประตูไหนก็ได้ที่คิดว่ามันถูกต้อง
ไหนวะ กูจอดำเลยอะ
หนึ่งประตู
เลือกประตูหนึ่งเดินตรงๆเข้าไปนั่นแหละประตูนั่นแหละ
ผิดแน่นอนเอ้ยถูกเหรอไม่รู้เดินวนเฉยๆ
โอ้เป็น เอส ซี พี วัดดวงเหรอตัวเนี้ยเฮ้ย
เฮ้ยถูก
เฮ้ย
มึงถูกว่ะไปไปไปได้ไอ้เหี้ย
ถูกว่ะ เฮ้ย ซอมบี้
อ๋อนี่พากลับไปเลย
แล้วไปวิ่งไวยังเลย
อ้าวกูตาย
<laughs> อำดัน
โอ้ยเหี้ยเกมแห่งความตายแล้วทำไมหน้าจอกูดูซูมออกอ่ะ
โอ้ยมันสู้ออกไปสู้ออกไป
แล้วแล้วมันซูมไปไหนแล้วมันซูมไปไหน
Five minutes later.
พี่เก็บ stamina ไว้สิวะ แล้วเดี๋ยวมึงก็ไปเจอมันน่ะ ไอ้บีนมึงวิ่งหายไปในเงามืดเลย SCP ลิฟต์ปะเนี่ย
ลองเปิดมาเจอเค
พร้อม
เหมือนจะเจอจระเข้เลยว่ะนี่อะไรอ่ะ SCP ควร
ไม่จะมีควันดำมา
<laughs> เหมือนจะเจอจระเข้เลยว่ะพี่พี่ไปแล้วล่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอซีพีลิฟ
เอ้ากูอยู่อีกมิตินึงอ่ะอะไรวะเนี่ย
อีกมิตินึงเหรอ มิติมิติคนดูเปล่า
ไม่กูไม่ได้ดูกูกูจอดำไปเลยแล้วมันก็มีควันอะไรไม่รู้
เบเก
เนี่ยมัน
ต
อีเวนต์โชว์โยเซล
ไม่โชว์ยูเซลคือพวกผมพวกผมเจอหมาหมานี่มันตาบอดอะต้องส่งเสียงเฉยมันใช้มันเลียนแบบเสียงคนด้วยพี่ลองกดปุ่มวีพูดดิ
เฮ้า ไอ้เหี้ยเบเกตมึงหลอกกูไอ้เหี้ยไอ้ควายกูตายเลย
พี่กดปุ่มวีพูดมันเลยฮอ มา มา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 ต้นเกมเลยตัวหนึ่งเนี่ย
แม่มันดักจุดเกิดเลย
ใช่เหรอวะ
กูเพิ่งเกิดปุ๊บกูโดนกูตายเลย
โอ้
พี่โดนดึงข้างหลังมา
เออแบบเพิ่งเกิดอ่ะกูเพิ่งเกิดเอง
ต่อตา
กูไล่ต่อไปสินะ
อยู่จุดเกิดเลยบูม
ไม่ไม่ไม่มันว่าไปว่ามา
มันโกรธมันโกรธ
อ้าวแล้วเซิร์ฟนี้มันมีชีวิต
ปุ๊บเมื่อกี้ผมเห็นไอ้ตัวดึงมันอยู่แถวนี้
เมื่อกี้เราอยู่ในห้องนี้เราปลอดภัย
มันมาแล้ว
ไม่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  แม่งส่งกูไปเป็น SCP นี่กูอยากฆ่าคนว่ะ
นี่เอา
คนที่จิวอ่ะ
<laughs> มุมหัวมึงเป็นอะไรวะน่ะ
ทำไม
อ๋อผมทอง
หน้าตามึงเหมือนแบกิวเลยว่ะพี่พี แม่งเอาโมเดลแบกิวมาชัดอ่ะเฮ้ยแบเกมเป็นพี่พี
<laughs>
สวัสดีครับ
แม่ง คนแม่งเยอะมากเลยอ่ะสามสิบสี่สิบคนเลยวะเนี่ยห้องเนี้ย
สวัสดีครับ
เสียงมึงกระตกโคตรกระตก
มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะห้าแล้วว่ะขอเป็นตำแหน่งดีๆนะไอ้น้อง
What? เฮ้ยผมเป็น
ไว้กูเป็น janitor
Oh, I'm a janitor.
ผมเป็นนี่สายอาทิตย์
กูเป็นคู่คนคุกไม
กูเป็น janitor คืออะไรอ่ะพนักงานทำความสะอาด
่
พนักงานทำความสะอาด
โอ้เฮียวาย ไปเร็วเราต้องอพยพ
Hi, guys.
เราต้องอพยพ
พวกนี้มันเป็นงานกันมากเลยพวกมึงไอ้พวกคนคุกเนี่ย ไปเปิดมาเจอ SCP เลยอะ
กูแม่งอยู่กับ
What
security อ่ะเฮียมันพากูไปใต้ดินแล้วตอนนี้เฮ้ยใส่แว่นตา
บุมบุมอยู่ไหนอะมารับหน่อยดิ
ไม่รับไม่รับไม่รับเราคนละตำแหน่งกันไอ้เหี้ยไอ้คนฮุกไอ้เหี้ยกู
เอา
janitor janitor กูเพื่อน front man
คนคุกมีหน้าที่อะไรวะเนี่ย
คนคุกมีหน้าที่ให้เพื่อทหารมาช่วยอพยพ
มารับกูได้ไหม
แล้วเป็นไงพี่อยู่ไหน
มึงอยู่ไหนอ่ะประเด็นน่ะ
กูอยู่ห้องลูกกงอ่ะห้องลูกกงอ่ะ
เอาเนี่ยลูกกง
พอลูกกงมันเยอะ
เนี่ยลูกกงอ่ะมึงอยู่ไหนดิโอ้เกมเหี้ยได้ใช้คำว่ามึงอยู่ไหนได้โคตรเปลืองอ่ะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเชี่ยละ ไปเกตปิดประตูเร็ว แย่แล
กู้อยู่ในลิฟต์กูอยู่ในลิฟต์
ว กูแย่แล้วไอ้เหี้ยกูเจอตัวกระพริบตา
ปิดประตู
ไปเร็วไปเก็บไปเร็วไปเร็วเราเราต้องลากไปหาเพื่อนให้เพื่อนตายไปเก็บเหี้ยละ ไอ้เหี้ยมันเป็นคนเว้ย
ใช่เป็นคนเป็นคน
เออ
ไหนไปเก็บแย่แล้วไปเก็บ
อย่าติดกำแพง โอ้ no I'm dead
ไอ้เหี้ยมันสามารถเคลื่อนที่ได้แบบ realistic เลย
Help <laughs>
ไปแล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้วไอ้สัตว์แม่งกูเดินมั่วแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งไอ้สายไฟ หาเอ้ย
อ๋อน้ำหนาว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 
อะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะ
เมื่อกี้มันพูดอย่างงี้กับกูกูเลยพูดแบบนี้แต่มันมึงกลับมาจุดคนคุกได้ปะ
มันกูไปจุดคุกไม่เป็นไอ้เหี้ยมันไม่ใช่จุดคุกด้วยซ้ำที่กูอ่ะ
แม่งมึงอยู่ไหนวะ
กูเดินไปเดินมาเดินวนไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยแม่งกูอยู่ไหนเนี่ย
กูพยายามวิ่งหามึงอยู่
โดนไฟช็อต
นี่ใครอ่ะนี่มึงป่ะโอ้ไอ้เหี้ยนี่ชื่อยู
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยู่กับที่ก่อนกูกำลังกลับไปกูกำลังกลับไป
ไอ้ถ้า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 คนชื่อยูมันต้องเดินผ่านที่ช็อตแล้วพี่เจวีพี
ใช่ต้องผ่าน
เนี่ยพี่กูเดินผ่านที่ช็อตกูเดินผ่านที่ช็อตเนี่ยกูอยู่ที่ช็อตเว้ยไหนวิ่งวิ่งมาถูกใช่ไหม
ใช่ใช่ ลองมึงเดินไป
โอ้โหเฮียทางแม่ง
ซ้าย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 ไปซ้ายพี่พี่ผมตายไปแล้วผมโดนช็อตตาย
<laughs>
<laughs> แม่งเอ้ย กูอยู่ไหนเนี่ย
อ้าวที่ไหนเนี่ย
อ้าวแล้วกูรอฟรีให้ไง
Five minutes later.
เฮ้ยจะกลับมาแล้ว
อย่า อย่าผมเป็น janitor อย่ายิงผม
你很你
โอ้โอเคเดินตามเลย
แม่งมึงอยู่ไหนวะ
อ้าวไม่รู้แหละแต่ที่รู้ๆกูเดินกับคนมีปืนน่ะไอ้เหี้ย
ทำไมผมเห็น janitor ถือลูกซอง
告诉我哪里有些。
เหี้ย มันไม่ยิงกูเพราะกูไม่ใช่นักโทษสินะ
เฮ้ยผมกลายเป็นคัดดี ไอ้ผมครับผมกลายเป็นทหารผมไปบุก
โอ้ยโหฮาโร่โดนยิงตายไปแล้ว
ผมกำลังไปผมกำลังเป็นทหารผมกำลังจะไปบุกพี่
เดี๋ยวไม่ใช่ว่าต้องมาป้องกันพี่
ไม่ไปบุกพี่
เอ้าตายโดนไฟช็อตตายไปแล้ว อ่าแล้วปืนก็ตกเป็นของกูนี่งี้ แล้วใครจะปกป้องกูอะ
กูอยู่ไหนก็ไม่รู้
โอ้ย
อ้า
พี ไนน์ทีน พวกมึงตายพวกเฮียกูเจอมึงกูยิงเลยล่ะไล่ยิงเลย
แม่งพวกมึงอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยใครอะใครอะกูเป็นนักโทษไอ้เหี้ยยิงกูหาพ่อ แม่งกูเจอโจรยิงตายมีโจรมาบุกด้วย
ตายแบบตายเลยไหมหรือมีชีวิตอยู่
ตายเลยตายเลยไม่เริ่มใหม่แล้วกูส่อง spectator มึงอยู่
นี่ใคร
โอ้
นี่โล ยายพีไนน์ทีน sorry
哦，你妈吓我！
ด่ากูเลยโหอีวัชเช่าเลยนะ
<laughs>
เอาทำไมมึงค้างอ่ะเพื่อน
เอามึงทิ้งอยู่คนเดียวแล้ว
อ้าวอย่างนี้ก็ได้เวลาลูดปืนนะดิ อ้า
เอาตาย
ว เสียงใครมา ว้าย
ดูไอ้ยูตาย ไอ้ไอ้กล้วยไหว ไม่ใช่ว่าต้องช่วยนักโทษออกไป
เฮ้
โอ้ยของตกเต็มเลยเก็บปืนดิ
ย เก็บยากแกวะไอ้เหี้ยเอ้ยทิ้งของทิ้งของไงวะ
ไอ้นั่นก็กลายเป็นของละ กดจี
ไม่ได้ไอ้เหี้ย โอ้กูจะเอาพีเก้าศูนย์นั่นเนี่ย ไอ้ควายไอ้
ยอมมาข้างหลังเลย
ไอ้กูจะเป็นลมไอ้เหี้ย
โดนยิงหัว
เออมันก็มาหลังเนียนๆเลยไหมกูเพิ่งหันจอมาพอดีแล้วมันยิงแล้ว
ไอ้ โอเควิลินเบเกตก็ต้องจบกันไปแล้วสำหรับรายการวิทีวีและเกม เอส ซี พี ซี บี Multiplayer Reborn ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างแม่งเอ้ยมันจะหมายเกมเบเกตแนะนำมันนี่ไม่ผิดหวังจริงๆอ่ะ ก็เรา
แต่ผิดหวังว่า
ก็เราใครนะครับที่มากดไลค์กันใครพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปแต่ตะกี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
ไป